นะครับแล้วเราก็ไปสู่ประโยคนี้ fanboy ใช้คอมมาเห็นแล้วนะครับดูประโยคนี้นิดนึงนะครับที่เชื่อจดประโยคนี้ไว้ให้ จดตามนิดนึงครับประโยคนี้สุดท้ายแล้วนิดเดียวนิดเดียวอันนี้เลยฮะเดี๋ยวเราจะเห็นอะไรบางอย่าง ที่จะให้เราดูอะไรบางอย่างจดนิดนึงเนาะ ประโยคง่ายๆฮะง่ายๆประโยคไม่ยากอะไรนะครับ My dog loves eating human food. My cat, however, doesn't seem to care about it. ไวๆเนาะ ได้ไหมฮะ โอเคนะได้นะครับ My dog loves eating human food เดี๋ยวจะมาดูเรื่องการใช้ punctuation mark กัน นะครับ ได้แล้วเนาะ ก่อนที่จะไปถึงการใช้ punctuation mark ของประโยคนี้นะฮะที่จะเล่าเรื่องไอการเชื่อมประโยคของ simple sentence นิดนึงเนาะอีกนิดหนึ่งอีกนิดนึงไอประโยค simple sentence เนี่ยไอแบบเนี้ย I love you and I will marry you อะไรที่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยสองประโยคแบบเนี้ย วิธีการที่เราจะเชื่อมเขาอะนอกจากใช้ fanboy แล้วเนี่ยนอกจากใช้ fanboy มีคอมมาคั่นกลางแล้วแบบนั้นอะนอกจากวิธีการนั้นแล้วเนี่ย นะครับเราสามารถใช้โครงสร้างเครื่องหมายนี้ด้วยนะ ใช้ semicolon บางคนเรียก semicolon แล้วจะเรียกเนาะ semi semi ได้ทั้งนั้นฮะ semicolon ใช้ semicolon เฉยๆเลยนะเราเอา full stop ออกนะแล้วเราใช้ semicolon set off the sentences นะ set off ก็คือแบ่งครึ่งอ่ะ ขวางเขาอ่ะนะครับครึ่งแรกไอประโยคแรกใช่ไหม I love you I will marry you ขอเพียงมันทำได้นะขอเพียงแต่ว่าสองประโยคนี้เนื้อความ มันเกี่ยวเนื่องกันนะฮะมันต้องเป็นเนื้อความที่ต่อกันได้มีเหตุมีผลต่อกันนะครับเป็นอะไรที่สอดคล้องกันไปด้วยการอ่านแล้ว มันได้ความที่สอดคล้องกันมันต้องไม่ใช่ประโยคที่มันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะ ถ้ามันเกี่ยวกันแบบนี้เราสามารถเชื่อมประโยค2ประโยค simple sentence 2ตัวด้วยเครื่องหมายง่ายๆเลยฮะ semicolon อย่างนี้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ fanboy เลย แต่ถ้าใช้ fanboy ก็ต้องใช้เครื่องหมายคอมมานะผสมมั่วก็ไม่ได้ นะครับ fanboy มันก็ต้องเริ่มจากเราเอาคอมมามา set off the sentences ก่อนนะใช้คอมมา set แบ่งครึ่งเนาะแบ่ง2ประโยคแล้วก็ใส่ for เข้าไปเห็นไหมคอมมา for อย่างเงี้ยได้นะส่วนถ้าจะใช้เครื่องหมายเล่นเครื่องหมาย punctuation mark ก็ใช้เครื่องหมาย semicolon ต้องเป็น semicolon นะ colon ก็ colon อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะต้องเป็น semicolon นะเอาตามนี้เลยนะฮะเอาตามนี้เลย แล้วก็พอเราได้ตามนี้แล้วเนี่ย นะครับที่จะให้เราดูประโยคนี้โอเคนะ เรามาใส่ punctuation mark นะครับมาดูกันนะครับเรามาใส่เครื่องหมาย punctuation mark ให้กับประโยคนี้กันดีกว่า ดูสิฮะ My dog loves eating human food เห็นไหมหนึ่งประโยคไหม นี่คือหนึ่งประโยคไหมประธานกริยากรรมเนี่ยประธานคือ my dog love กริยาเนี่ยกรรมก็คือ eating human food ไงประธานกริยากรรมนะครับ subject object ใช่ไหม construction ชัดเจนฮะประธานกริยากรรมปกตินี่คือหนึ่งประโยคเห็นไหม แล้วก็ไอ้ my cat อะไรเนี่ย However เนี่ย doesn't seem to care about it นี่อีกหนึ่งประโยค แต่ประโยคนี้มีอะไรพิเศษนิดหนึ่งโอเคนะเพราะฉะนั้นเราจะเชื่อมประโยคแบบนี้นะ เห็น however ไหมเราเริ่มจากอย่างนี้ก่อนสองประโยคใช่ไหมถ้าเราจะไม่ใช้ fanboy นะ ถ้าเราจะไม่ใช้ fanboy เราก็เริ่มที่นี่เลยฮะ ไปที่ semicolon ก่อน โอเคไหมแล้วพอเราเห็น however แบบเนี้ยไอ้ however มันเป็นโครงสร้างแบบเขาเรียกเป็น adverb เนอะแล้วก็เอามาใช้แสดงความขัดแย้งกันใช่ไหมวิธีการใช้เนี่ยดูนะ เราใส่คอมมาเราก็ใส่คอมมาจบแล้วครับ ประโยคนี้สวยแล้ว ประโยคนี้สวยแล้ว ประโยคแรกคือ my dog loves eating human food. My cat, however, doesn't seem to care about it. แต่แมวของฉันรู้สึกจะไม่แคร์เลยอาหารคนไม่ทานเลยทานแต่อาหารแมวอย่างเดียวเลย เห็นไหมนะครับ ตรงนี้แน่ๆ ใช้แบ่งประโยค 2 ประโยค semicolon นะ แบ่ง simple sentence แรกกับ simple sentence ที่2เนี่ย simple sentence ที่2ไงเพียงแต่ว่า simple sentence ที่2เนี่ยมันมี however มาเล่นโอเคไหมที่จะสร้างประโยคใหม่ เอาประโยคเดิมนี่แหละฮะ เอามาปรับนิดนึงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูนะ เราจะได้เห็นวิธีการใช้ punctuation mark เพิ่มเติม สังเกตเนาะนะครับจะปรับอย่างนี้เอา however อย่างนี้เลยhowever แล้วก็จะลบ punctuation mark ออกก่อน however แล้วก็ my cat ตรงนี้เลย my cat my cat อย่างเงี้ยฮะ ประโยคนี้ฮะ เรามาลองใช้ใส่ punctuation mark ที่เหมาะสมดูสิฮะ My dog loves eating human food แน่ๆอันนี้ก็ต้องมีอะไร ก็หนึ่งประโยคไง เชื่อมสองประโยคก็ต้องทำไม ก็แน่ๆอยู่แล้วฮะ semicolon ใช่ไหมแต่ไม่จบแค่นั้นครับ เห็น however ไหมแบบเนี้ยก็ต้องนี่เลยฮะ ใส่คอมมาให้เขา however ขึ้นต้นประโยคนี้ใช่ไหมนะครับ ตัวนี้มันเป็น adverb เขาเรียก introductory adverbial clause แบบนั้นน่ะ clause ที่ขึ้นต้นด้วย adverb แบบนี้ฮะ เราต้องตามด้วยคอมมาสรุปง่ายๆ เชื่อมประโยค 2 ประโยควิธีการมองนะ เราจะมองว่าถ้าเราเอา however มาเล่นแบบนี้เชื่อมประโยคประโยคนึงกับอีกประโยคนึงแบบนี้ my cat doesn't seem to care about it เราเชื่อมได้อย่างเงี้ยเราก็มองว่าเอาข้างหน้าเป็น semicolon ข้างหลังเป็นคอมมามองมาแล้วเดี๋ยวเราจะมองนะ เราจะมองง่ายๆแบบนี้อ๋อใช้ semicolon นะครับคุม however นะครับแล้วก็คอมมาไม่ใช่แค่ however คำเดียวนะ แต่ต้องไม่ใช่ fanboy นะ แต่ต้องไม่ใช่ fanboy เพราะถ้าเป็น fanboy ก็ต้องเข้าไปหลักการเดิมนะฮะคอมมาแล้วก็แฟนคอมมาแล้วก็ fanboy นะ ต้องหลักการเดิมนะไอ้อย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้ได้ที่มาที่ไปที่ชื่อก็บอกแล้ว เราใช้ semicolon เราแบ่งเรา set off the sentence ใช่ไหมใช้แบ่งครึ่งประโยคแรกกับประโยคหลังใช่ไหมเพียงแต่ว่าประโยคหลังมันมีคำว่า however นี่ไงประโยคหลังมันมีคำว่า however เราจะเขียนที่ใช่มันต่างกันยังไงเหรอระหว่าง however my cat doesn't seem to care about กับ my cat however ไอ้อย่างเงี้ยสวยกว่า ประโยคบนโน้ตใส่ดอกจันไว้เลยฮะใส่ asterisk sign ไว้เลยฮะเครื่องหมายดอกจันไว้เลยนะไอเนี่ยสวยกว่า เวลาเราเขียนเองนะเราเขียน essay writing นะสร้างโครงสร้างแบบนี้นะมันดูไม่ธรรมดานะครับอย่างเงี้ย my cat however doesn't seem to care about it นะแต่ถ้าเราจะเอาแบบนี้ก็ทำได้แบบนี้ก็โอเคนะคือใช้สลับเปลี่ยนโครงสร้างไปเรื่อยใน essay writing เราอ่ะมันจะดูได้ไม่ดูไม่น่าเบื่อไงฮะและ examiner เองก็เห็นว่าเราเองอ่ะเราสามารถใช้ punctuation mark ได้อย่างถูกต้องได้ในหลายรูปแบบโอเคไหมนะก็ไม่ใช่แค่คำนี้คำเดียวนะจะเป็นคำว่ายกตัวอย่างคำว่าอะไรเดียอย่างเช่นคำว่า consequently ผลของมันแล้วมันก็แล้วแต่ความหมายที่เราจะใช้ไง consequently ก็ได้นะครับ as a result ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ nevertheless ก็ได้คำว่าอะไรก็ได้ทั้งนั้นฮะมันแล้วแต่ความหมายไง nevertheless ก็อย่างไรก็ตามใช่ไหมใช่ไหมอย่างเงี้ยคำว่าอะไรได้ใส่อยู่ตรงกลางเนี่ยโดยที่ตรงนี้เป็น semicolon เห็นไหมแล้วก็ตรงนี้เป็น comma แล้วก็เอาไอเนี่ยเราก็เปลี่ยนคำไปเป็น consequent แล้วแต่ความหมายนะอันนี้ว่าผลของมันก็คือว่า as a result ผลก็คือว่า nevertheless อย่างไรก็ตาม nevertheless ว่าอย่างไรก็ตามนะเหมือนคำว่า however นะ however ใช้ยังไง nevertheless ก็ใช้แบบนั้นโอเคไหมได้นะฮะประมาณนี้โอเคนะแล้วก็นี่คือ punctuation mark ส่วนอีกตัวหนึ่ง colon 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 นี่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  I have นะครับ I have many many pets ยกอย่างแล้วกันอย่างเงี้ยฮะถ้าธรรมดาแล้วเนี่ย I have many pets เราอาจใช้ such as ใช่ไหม such as นะครับ a pet dog a pet dog อะไรกัน a pet cat a pet bird อะไรก็แล้วแต่ว่าไปใช่ไหมหลายอย่างใช่ไหมนะครับ a pet cat and ช่วยเขียนง่าย a dog แล้วกันเอาง่ายๆเลย a dog นะครับ a cat เราจะมี pet ข้างหน้าก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะ and a bird อย่างเงี้ยตัวอย่างนะนะครับมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวเนอะมี dog มี cat มี bird เนอะก็ใช้ such as ก็โอเคก็ตัวอย่างเช่นไงแต่ถ้าจะไม่ใช้ such as แบบนี้นะก็นี่ฮะเราก็สามารถใช้ punctuation mark ไงอย่างนี้เนี่ยใช่ขออนุญาต copy นะแล้วก็ paste นะเนี่ยนี่ไงใช้ colon ไงฮะนี่เลยแปลว่าได้แก่ฉันมีสัตว์เลี้ยงหลายตัวนะได้แก่สุนัขแมวนะแล้วก็มีนกด้วยเห็นไหมนะเห็นไหมอย่างเงี้ยแทนคำว่าได้แก่เครื่องหมาย colon ได้นะครับนี่คือ punctuation mark สำคัญเหลือเกินฮะเราจะเห็นได้ใช้ประโยชน์มันจากเวลาที่เราเขียนเองนะครับเวลาที่เรา compose our essay writing นะหรือแม้แต่ในข้อสอบเองนะ punctuation mark ทำเราช่วยฟันธงตัวคำตอบได้ว่าเราควรต้องใช้คำไหน โอเค แล้วก็ประเด็นถัดไปหมดหรือยังนะครับเราไปลุยข้อสอบกันเลยฮะไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์ที่มันต้องใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ